สำหรับ คลิปวิดีโอ ธรรมะของอาตมาวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของพระสูตรนะ เมตตาพรหมวิหาร อานิสงส์สิบเอ็ดประการ เอกา ทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะ อานิสงส์สิบเอ็ดประการมีอะไรบ้าง สุขังสุปติ การนอนหลับที่เป็นสุข สุขังปฏิพุชติ การตื่นที่เป็นสุขนปาปกังสุเป็นนางปัสสติ การที่ไม่ฝันร้าย มนุษย์สานังปิโยหติ ล้วนเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์สานังปิโยหติ เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตารขันติ เทวดาย่อม รักษา นาสอัคคีวาวิสังวาสถังวากมติ ไฟ ยาพิษศาสตราวุธ ไม่อาจทำลายได้ ตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเข้าสมาธิได้เร็ว เพราะว่าจิตไม่ฟุ้งซ่าน มุขวันโนวิปสีสติ ใบหน้าผ่องใส อสัมมุลโหกรังกโรติ ไม่หลงตาย อุตริงอปติวิชันโตพรัมมโรคูปโคโหติ แม้ว่า ในสมัยปัจจุบัน ไม่อาจบรรลุธรรมได้ แต่เมื่อล่วงลับไปแล้ว ก็จะมีพรหมวิหาร เป็นที่จุติ นี่คือเรื่องราวของ อานิสงส์สิบเอ็ดประการของ เมตตาพรหมวิหาร เมื่อจิตเราเป็นสุข เป็นนิสัย เป็นฉันทะ เป็นพึงพอใจนะ เมตตาพรหมวิหาร ที่มีพื้นฐานสี่อย่างก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่งมันไม่ยากถ้าเราเพียรทำอยู่เป็นประจำ อบายภูมิ ก็จะถูกปิด ได้อย่างแน่นอน จึงฝากกับญาติโยมทุกท่านด้วย